ร้องตอนนี้ก็นอนเฝ้าไก่ให้ศิริมงคลมึงอ่ะลูกชายเทวดา ไม่รู้กูจะไปทางไหนก็ไม่ได้ว่ะ โรคอีโคนิกกินไปกินมาแต่มันไม่ได้ไปกินกูอ่ะแปลกนะ กูอยากกินโรคอีโคนิกว่ะตอนนี้มันแย่ว่ะตอนนี้ก็นอนเฝ้าไก่ให้มันไอ้ศิริมงคลเนี่ย ไม่รู้จะไปยังไงวะ นี่กูจะกลับบ้านก็ไม่ได้ เข้าบ้านก็ไม่ได้เขาบอกว่า14 วันรักษาทุกโรคจะรักษาแต่พ่อโรคคิ้วควยเหล้ามีไหมล่ะ เหล้าต้องกินหนักๆกินเยอะๆบอกนะ
ครับ ก็บอกฝากเงินไม่ซื้อเหล้ากิน
ค่าตัวกูแพงนะค่าตัวกู100 ล้านอ่ะกูไม่อยากคุยกับพวกมึงนะนี่กูพูดกับพวกมึงนะ เอายังไงกับพวกมึงอ่ะ เอางี้มึงฝากเงินมาให้กูโอนเข้าบัญชี ลาสเวกัสอ่ะ กูจะไปกดเอานะ เพราะกู54ต่อ32ต่อมึงดูนิ้วกูขาดแล้วเนี่ยกูตัดนิ้วทีละนิ้วทีละนิ้วกินชิ้นชิ้นอ่ะ กูไม่เคยกลัวใครในประเทศไทยเนี่ยรวยที่สุดในโลกจาง14 ล้านมีไหมใครกล้าอย่างมึงกู51กูวัดมาแล้ว61กูก็วัดแต่ตอนนี้กูอยากตีคนว่ะตีแม่งใกล้ๆนี่มั้ง กูไม่ได้ตีคนมานานว่ะกูอยากตีคนเนี่ยกูจะฆ่าเหรอ กูชักหมั่นไส้ว่ะตอนนี้กูหิวเหล้าว่ะ
เอาละเอาละเอาละแลบดินดิ แลบดินเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นหน้า
มันเป็นบ้า หลองกูเป็นบ้านะตอนนี้กูเป็นบ้า
แลบดินดิ
มารักษาสุขภาพกูด้วย
อ่ะ